ประกาศยินดีโบอาเล็กค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาติดตามสำหรับเรื่องราวนี้แหละค่ะ หลายท่านคงจะรู้กันดีนะคะสำหรับโบเมลดากับอเล็กธีรเดชค่ะ หลายคนเห็นแล้วว่าสำหรับคู่เขานั้นมีความน่ารักและก็ลงตัวกันสุดๆไปเลย หลังจากที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันนั้นก็มีกระแสอยู่ตลอดแล้วค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ล่าสุดนั้นยอดวิวเพลงแฟนผมน่ารักทะลุ สิบสอง ล้านวิวไปแล้วค่ะ ชี้แจงนะคะสำหรับประเด็นแอลผู้ใน อินสตาแกรม โบเผยว่ามันก็ต้องแอลผู้ชายเพราะว่าแอลเขาได้คนเดียว โดยมุกไทยอยู่ในก็คือเจอผลกลับเธออยู่ในใจ เป็นการหามุกเติมความหวานรับหนูแอลเขามากกว่า หลายคนอาจจะอิจฉาที่โบได้เป็นแฟนกับอาเล็ก แต่เชื่อว่าทุกคนก็อิจฉาที่อาเล็กได้โบเป็นแฟน พร้อมชี้แจงไปลองชุดแต่งงานเป็นเพียงโปรเจกต์แต่ก็ไม่แน่นอน แต่งงานหรือเปล่ารับส่งรูปให้เขาดู อเล็กก็ชมว่าสวย ลั่นทุกอย่างอยากแต่งงานอยู่แล้ว อายุ ยี่สิบหก แล้ว ทุกคนก็เชียร์ เรามันเป็นคู่ที่น่าเชียร์ ไม่ต้องถึงขั้นคู่เราหวานแย่งซีนเจ้าบ่าวเจ้าสาว พยายามเติมความหวานให้กันไม่รีบเซอร์ไพรส์ ขอแต่งเพิ่งอายุ ยี่สิบหก ปีเอง ตอนนี้ถ่ายละครหนึ่งเรื่อง จบไปแล้วหนึ่งเรื่อง โบกล่าวเรียกได้ว่า แฟนๆเองเนี่ยก็รอฟังข่าวดีกันแล้วแหละค่ะ ยังไงก็คงต้องรอติดตามกันค่ะ พร้อมกันนี้โบก็บอกว่าทุกคนอยากแต่งงานอยู่แล้ว แม้งานนี้เชื่อว่าอีกไม่นานคงจะได้ยินข่าวดีกันแล้วค่ะ